สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยจะไปร่วมกิจกรรมดีๆค่ะ Prestige Golf Club นะคะ ที่สนามกอล์ฟ Watermill ค่ะ ซึ่งสมาชิกครอบครัว BMW Amorn Prestige นะคะ ก็จะไปร่วมเล่นกอล์ฟกันที่งานนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ พิเศษสุดค่ะปุ้ยจะถือโอกาสทดลองขับ The First-EVER BMW i5 Touring ค่ะ รถไฟฟ้า 100% นะคะ ซึ่งในรุ่นนี้สี Brooklyn Grey คันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น BMW i5 eDrive40 M Sport Touring นะคะ ที่ราคารถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน standard ที่ 4,899,000 บาทนะคะ ไปทดลองขับเพื่อไปเล่นกอล์ฟที่งานนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะ ว่าจะมีฟีเจอร์ แล้วก็สมรรถนะการขับขี่เป็นยังไงกันบ้าง ตามปุ้ยมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมตัวออกเดินทางกันค่ะ และตอนนี้นะคะปุ้ยก็ทำการชาร์จไฟเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ ก็ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ ขนาด 83.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงค่ะ ซึ่งสามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง 340 แรงม้านะคะ ที่แรงบิด 400 นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็สำหรับการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งนะคะ ซึ่งสามารถที่จะชาร์จไฟได้ทั้งแบบ AC นะคะ ถ้าใช้ Wallbox Charger นะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะ หรือว่าจะหากว่าเราใช้ DC นะคะ การชาร์จแบบ DC ก็สามารถที่จะชาร์จไฟนะคะจาก 0 ถึง 80% นะคะ เพียงแค่ 41 นาทีค่ะทำให้เราสามารถวิ่งได้ไกลถึง 560 กิโลเมตรค่ะ ตามมาตรฐาน WLTP ค่ะ และเดี๋ยวปุ้ยจะนำถุงกอล์ฟค่ะ เก็บที่บริเวณท้ายรถนะคะ เราสามารถที่จะสอดเท้าค่ะ เข้าไปใต้กันชนนะคะขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวรถนะคะ เพื่อให้ได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 700 ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถพับเบาะที่นั่งแถวตอนที่ 2 ค่ะ เป็นแบบ 40 20 40 นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถได้สูงถึง 1,700 ลิตรค่ะ และจะเห็นได้ว่านี่ค่ะพี่ใส่ถุงกอล์ฟนะคะ1ใบได้อย่างสบายๆ ถ้าหากพี่ลองคำนวณดูนะคะ ตรงนี้สามารถใส่ถุงกอล์ฟนะคะ ได้สูงถึง 4 ใบเลยทีเดียวค่ะ หรือถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราก็พับเบาะนะคะ เพื่อเก็บถุงกอล์ฟได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีที่ปรับนะคะ พับเบาะนะคะ จากทางด้านท้ายรถ แล้วก็ทางด้านขวานะคะ ก็จะมีที่ชาร์จไฟค่ะ แล้วก็ที่แขวนสิ่งของเล็กๆ น้อยๆด้วยค่ะ แล้วก็จะมีม่านบังสายตานะคะ ที่เราสามารถที่จะดึงออกมาค่ะ เพื่อปิดบังสายตาด้านท้ายรถนะคะ หรือถ้าหากเราไม่ต้องการนะคะ เราสามารถที่จะพับเก็บนะคะ ยกออกมาได้ค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้สอยทางด้านท้ายรถได้ด้วยค่ะ ระดับความสูงของฝากระโปรงด้านท้ายรถนะคะ สามารถปรับได้ที่หน้าจอ Curve Display ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มนะคะ บริเวณด้านท้ายรถตรงนี้นะคะ เพื่อสั่งการปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้า หรือว่าจะสามารถสั่งการเปิดและปิดฝากระโปรงท้ายรถจากภายนอกรถด้วยกุญแจรีโมทได้ด้วยค่ะ มีระบบ Comfort Access นะคะ ที่เราสามารถสั่งการล็อกรถค่ะ หรือว่าสั่งการปลดล็อกรถนะคะ ขณะที่กุญแจอยู่ใกล้ๆกับตัวรถค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังสามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดรถผ่านแอปพลิเคชัน My BMW ได้ด้วยค่ะ และเมื่อขึ้นมานั่งที่ตัวรถนะคะ เราก็ต้องทำการปรับเบาะกันเลยค่ะ ซึ่งเบาะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังวิกันซ่านะคะ แล้วก็สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งจะมีระบบจดจำตำแหน่งเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ หุ้มหนังดีไซน์ M ค่ะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ M ทางด้านล่างของพวงมาลัยค่ะ แล้วก็จะมีที่ปรับนะคะ เพิ่มกำลังของตัวรถนะคะ ที่ด้านหลังของพวงมาลัยที่เป็นปุ่ม boost นะคะแล้วก็มาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ด้วยนะคะและตอนนี้นะคะปุ้ยได้ทำการเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับตัวรถไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ปุ้ยจะส่งแผนที่การนำทางนะคะ ของสนามกอล์ฟวอเตอร์มิลค่ะ ไปที่ตัวรถนะคะ เขาก็จะแจ้งนะคะ แผนที่นำทางนะคะ แล้วก็บอกระยะเวลาค่ะ ระยะเวลาตอนนี้นะคะ ที่เราจะไปถึงใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง 13 นาทีนะคะ ใช้ระยะทางประมาณ 78 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็จะถึงที่หมายประมาณ 9:41 นาทีค่ะ พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ และสำหรับหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ที่เป็น Live Cockpit Professional ค่ะ ก็จะแสดงผลนะคะ เกี่ยวกับระยะทางที่สามารถวิ่งได้นะคะ ในการชาร์จไฟครั้งนี้ค่ะและตอนนี้นะคะก็จะวิ่งได้ไกลสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 560 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าระยะทางที่วิ่งได้จริงนะคะ จากลักษณะการขับขี่ที่วิ่งขับในตอนนี้นะคะ ก็ประมาณสัก 451 กิโลค่ะ มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถจะทำการส่งข้อมูลการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางแล้วก็ความเร็วรถนะคะ ไปที่หน้ากระจกรถค่ะ เพื่อให้ปุ้ยไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ ถ้าหากว่าสภาพการจราจรที่รถติดนะคะ เราสามารถที่จะกดปุ่มนะคะ Auto Brake Hold ค่ะ ช่วยพักเท้าขณะขับขี่ค่ะ เราจะไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะคะ ขณะที่จอดรอรถติด แล้วก็สามารถที่จะกดเหยียบคันเร่งไปได้นะคะ ขณะที่รถเคลื่อนย้ายเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเร็วนะคะ ที่อัตราเร่งจาก0ถึง100เพียงแค่ 6.1 วินาทีกันค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเหยียบคันเร่งเข้าไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็นร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ 6.1 วินาทีเท่านั้นเองจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีระบบ driving assist นะคะ ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ค่ะ ถ้าหากว่าปุ้ยขับรถออกนอกเลนนะคะแล้วไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวค่ะเห็นไหมคะว่าตัวรถจะทำการดึงเตือนที่พวงมาลัยให้กลับเข้าเลนได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มี blind spot ค่ะ ไฟเตือนจากทางด้านข้างค่ะ แล้วก็ระบบ City Brake Function ด้วยนะคะ เราสามารถที่จะกดปุ่มนะคะบริเวณด้านซ้ายของพวงมาลัยค่ะ เพื่อสั่งการนะคะ เปิดใช้ระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มความเร็วรถค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ลดความเร็วรถตั้งค่าไว้นะคะ เพื่อให้ตัวรถเนี่ยค่ะขับนะคะ ตามรถคันหน้าได้เองค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะปล่อยมือนะคะ ขับได้เองในบางช่วงจังหวะเวลาด้วยค่ะเห็นไหมคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ดีไซน์ของเกียร์นะคะ แล้วก็ที่ปุ่มควบคุมหน้าจอ Curved Display เนี่ยค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยผลึกแก้ว Swarovski นะคะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ค่ะ ที่เราสามารถเลือกได้ถึง 6 โหมดด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่โหมดการขับขี่แบบ Personal นะคะ การขับขี่ปกติอ่ะแล้วก็ถ้าปุ้ยต้องการนะคะที่จะเพิ่มอรรถรสในการขับขี่เป็นแบบสปอร์ตนะคะปุ้ยก็สามารถที่จะกดปุ่มค่ะ ปรับเป็นโหมดสปอร์ตค่ะ จะเห็นได้ว่าแสงนะคะ แสงไฟนะคะ ambient light นะคะ ภายในตัวรถทำการปรับเปลี่ยนสีให้นะคะ แล้วก็ตัวเสียงนะคะในการขับ Iconic Sound ค่ะ ก็จะเปลี่ยนเสียงให้ด้วยนะคะทำให้มีอรรถรสในการขับขี่ที่เป็นแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับระบบช่วงล่างของ BMW i5 eDrive40 M Sport Touring คันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ M Sport ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากในรุ่น Pro นะคะ ที่จะเป็นระบบช่วงล่างแบบไฟฟ้า Adaptive M Suspension ค่ะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีก 2 อย่างก็คือระบบกันโคลงท้ายรถ แล้วก็ระบบเลี้ยว4ล้อ Integral Active Steering นะคะ ซึ่งจะทำให้วงเลี้ยวแคบลงนะคะ อีกประมาณสัก 1 เมตร แล้วก็ในการขับนะคะ ระยะทางตรงๆนะคะก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ใช้ความเร็วสูงได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และระบบเครื่องเสียงของคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Harman Kardon ค่ะ เราสามารถที่จะเปิดเพลงนะคะ ผ่าน Spotify ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีระบบ Gesture Control สามารถเพิ่มเสียง ลดเสียงค่ะ หรือว่าเปลี่ยนเพลงง่ายๆ เพียงแค่ใช้ปลายนิ้วค่ะปาวาดไปบนอากาศง่ายเพียงเท่านี้เองค่ะ และอีก 400 เมตรนะคะ เราก็จะถึงที่สนามกอล์ฟวอเตอร์มิลแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่นะคะ ที่ปุ้ยวิ่งมาจากที่โชว์รูมสาขารัชดาภิเษกนะคะ ของอมรเพรสทีจเนี่ยที่ 100%ค่ะ ตอนนี้นะคะ แบตเตอรี่จะเหลืออยู่ที่ 72%ค่ะ แล้วก็ยังสามารถวิ่งไปได้อีกนะคะ ระยะทาง 318 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ Drop ถุงกอล์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหาที่จอดรถกันนะคะ แล้วก็ตัวรถคันนี้นะคะ ก็จะมีระบบช่วยจอดนะคะ แล้วก็ระบบช่วยขับถอยหลังด้วยค่ะ แล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้วยนะคะ ถ้าหากเราต้องการให้ตัวรถหาที่จอดรถให้ค่ะ เราก็สามารถกดปุ่มนะคะ P ทางด้านข้างนะคะ ของตัวคันเกียร์ค่ะ มานะคะ แล้วก็ตัวรถนะคะ ก็จะบอกค่ะว่าโอเค เราต้องการให้เขาหาที่ช่วยจอดรถนะค่ะ เราก็บอกเขานะคะ กำลังค้นหาค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เราก็จะขับรถไปนะคะ ให้ตัวรถเขาคำนวณหาที่จอดให้เราค่ะ ว่าจะจอดตรงไหนได้บ้างนะคะ สามารถจอดด้วยทั้งขนาดฟุตบาทแล้วก็เข้าซองด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ปุ้ยให้ตัวรถนะคะทำการค้นหาที่จอดรถให้ค่ะ เมื่อเจอที่จอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวรถเขาก็จะทำการเตือนนี่ค่ะ แจ้งบอกว่าเราเจอแล้วนะที่จอดรถนะคะแล้วก็ปุ้ยจะกดปุ่มนะคะ เริ่มการถอยหลังจอดรถค่ะ แล้วปุ้ยก็ยกมือนะคะ ยกมือแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็เบรกนะคะ ให้ตัวรถทำการถอยจอดให้เราแบบอัตโนมัติค่ะ ตัวรถทำการหมุนพวงมาลัยแล้วก็เปลี่ยนเกียร์เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเองด้วยนะคะ เราสามารถที่จะดูนะคะภายนอกรถผ่านหน้าจอ Curved Display นะคะ ที่มีกล้อง 360 องศาได้ด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ และเมื่อรถทำการจอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะทำการเตือนเราอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เองค่ะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ อากาศดีๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดนะคะ หลังคา Panorama Glass Roof ค่ะ เพื่อรับแสงจากภายนอกรถได้นะคะ แต่ไม่สามารถที่จะเปิดรับลมจากภายนอกรถได้ค่ะ และจะเห็นได้ว่ามีกล้องนะคะ จากทางด้านบนนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะกดปุ่มนะคะ บริเวณหน้าจอ Curved Display ค่ะ เพื่อทำการถ่ายภาพนะคะเซลฟี่จากภายในรถได้ด้วยค่ะ BMW i5 eDrive40 M Sport Touring นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ ไฟท้าย LED ค่ะ และทีมการตกแต่งบริเวณขอบกระจกและราวหลังคานะคะ ด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รวมทั้งดีไซน์นะคะ บริเวณเสา C ตามรถสไตล์ Touring นะคะ ที่มีขนาดกว้างนะคะทำให้พื้นที่เก็บของดังด้านท้ายรถ รวมทั้งบริเวณเบาะที่นั่งทางตอนหลังนะคะ นั่งได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับล้ออลลอย M Aerodynamic ขนาด 20 นิ้วค่ะ ตกแต่งสี Black Grey แบบสลับสีนะคะ แล้วก็ตัวยางเป็นยางเรเดียลค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ที่สุดยอดมากๆเลยค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทร 8236444 หรือแอดไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมกับปุ้ยนะคะ แล้วก็นัดหมายทดลองขับมาได้ที่เครื่องหมายแอดค่ะ PUIBMW @ปุ้ย BMW ค่ะ แล้วก็ขอฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ @BMW ปุ้ยเจ้าหญิง BMW Amorn Prestige ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยต้องขอตัวลงสนามเป็นเล่นกอล์ฟที่ Watermill ก่อนนะคะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ตรงที่ปุ้ยเจ้าหญิง BMW Amorn Prestige เท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย